เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรากลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะครับ และตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม Little Kitty Big City นั่นเอง อ่าหรือที่เรียกแนวเกมว่าจำลองกันเป็นน้องเหมียวนะฮะเหมียว <laughs> เกมนี้มันเป็นแนวไหนครับ เราจะจำลองการเป็นน้องเหมียวตัวสีดำตัวนี้เลยที่ยืนอ่ามองมาทางนี้ใช่นะฮะในเมืองอันกว้างใหญ่อ่าเพราะว่าเราต้องเอาตัวรอดนั่นเองนะครับต้องเป็นน้องเหมียวนะฮะเพื่อที่จะหาทางกลับบ้านในเมืองอันกว้างใหญ่ The Big City โอ้โหจะหาทางกลับบ้านเจอไหมเนี่ยและในวันนี้เนี่ยผมจะเอาความรู้สึกของน้องเหมียวนะสิงสู่เข้าร่างกาย <laughs> แมวนั้นมันมีอะไรบ้างวะ มีทั้งขี้สงสัย มีทั้งกวน เราต้องทำตัวให้มันเหมือนแมวใช่ไหมแมว <laughs> แต่ตัวเกมนี้นั้นนะครับยังเป็น demo อยู่ เอาเป็นว่าแต่ก่อนเริ่มเกมนั้นผมขอแค่ สิบห้า ไลค์พอ <laughs> ให้กันได้หรือเปล่าครับทุกคนเนี่ยสิบห้า ไลค์เท่านั้น หรือจะมากกว่านี้ก็ได้ ฝากกดให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะจำลองการเป็นแมวได้อย่างไรแมว <laughs> โอ้ บรรยากาศมันช่างดีเหลือเกิน โอ้เย่ แมว <laughs> เออ เออ เอ้ยชีวิตมันช่างสบายใจเหลือเกินนะชีวิตฉัน เอ้ยโอ้ขี้เกียจ เฮ้ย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 ไปไปแล้วไปแล้ว อย่าอย่าอ้าวว้าว อ่ะล่วงล่วงล่วงเดี๋ยว จับนกจับ โอ้โหลอยไปไกลลอยไปไหน อืมก้าวชีวิตจริงๆตกตึกสิบชั้นก็ไม่ตุย มีหมาโผล่มาด้วยโอ้โห โอ้โหลงถังขยะไปแล้วครับทุกคนอะไรวะเนี่ย แมว ฉันมาแล้วฉันเป็นแมวฉันวิ่งได้ <laughs> บ้านฉันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอไหนตึกสูงแถวนี้อ่ะ
Nope.
ไหนไหนไหนแล้วแมวขี้สงสัย แล้วก็โดดขึ้นได้ปะเนี่ย เฮ้ยจำอ๋อมันมีมุมจำไม่ด้วยฮะเฮ้ยกระโดดเอาจึ๊บ ฮ่าฮ่าปีนได้แมวขี้สงสัยต้องทำตัวอย่างนี้ใช่ไหมเอ้ยเกะกะลงไป <laughs> กระโดดไหนตรงนู้นโดดไปเออมันเกะกะอะไรเนี่ยอะ <laughs> เอ้ยชีวิตเป็นแมวเนี่ยมันต้องทำตัวอย่างนี้ใช่ไหมทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน <laughs> แล้วบ้านฉันอยู่ไหนอะฮะบ้านฉันอยู่ไหนฮะเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ตรงนี้มีน้ำแมวกลัวน้ำหรือเปล่าโอ้ยแมวกลัวน้ำโอเคไม่ไปก็ได้แมว <laughs> มาแล้วมาแล้วเออจึ๊บเอ้า ไอ้นี่ก็เกะกะซะเหลือเกิน ลงไปเจ้าของบ้านเอ๊ะ <laughs> เฮ้ยเหมือนจะมีเจ้าของบ้านยืนอยู่ตรงนั้นนะครับอืมเลงให้มันดีๆกระโดดไกลน่าสนใจ อาชึบ เอ้ยล่วง เจ้าของ ขอโทษนะพี่ถ้าผมลงไปแล้วพี่จะทำอะไรผมหรือเปล่าสวัสดีเจ้ามนุษย์อืมเจ้ามนุษย์รู้จักเราหรือเปล่าอืมเนี่ย เอาดิเอาดิ เอ้ยเหมียวเหมียวไม่รู้เรื่องเหมียวแค่มันมือเท่านั้นเหมียวเหมียวเหมียว เหมียวแค่มันมือ อขอขอข่วนหน่อยสิแมวมันที่ดีต้องข่วนอะไรอะนัวเนียเหรอ อ๋อ ทำของก็พังกันมานัวเนียเจ้าของ <laughs> นี่คือ แมวมันร้ายใช่แมวมันร้ายคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอากระป๋องสีเนี่ย ให้โดนคนได้หรือเปล่า เฮ้ยต้องได้ดิมาเลงเลงเลงชาร์จตบเข้า <laughs> โนเนีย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  <laughs> เอ้ยนี่คือความลับของผมครับกัปตัน <laughs> โคตรแรงเลยหอยเฮ้ยข้ามได้ ข้ามไปไหนโอ้มันมีทางอยู่ลากมาเอ้ยน่าจะไปได้แล้วนะกดมุดเข้าไป <laughs> ดู โอ้ยไอ้กลมๆนี่มันคืออะไรมันเป็นศัตรูของฉันเนี่ยโอ้ยข้างบนมันมีของมันมีของ <laughs> ไม่ได้หรอกนะไม่ได้หรอกนะ มันไม่ได้มันอยู่สูงกว่าฉันไม่ได้ล่วงลงไปเหมียวเหมียว <laughs> เหมียว <laughs> smash สิบ item ฉันตี item ตกไปสิบกว่าชิ้น <laughs> อืมไม่ได้นะนี่มันทางของเหมียว <laughs> เฮ้ยแต่มันมีมุมอยู่มุมตกกระทบตรงนี้ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าอือ <laughs> ชาร์จก่อนชาร์จก่อน ชาร์จเฮ้ย เฮ้ยไปนู่น ไม่ <laughs> ไปยังไงวะมันเป็นเหมือนนี่ไง เจอทางปุ๊บปิ๊ดปุ๊บปิ๊ด <laughs> เอาไปด้วยเอาไปด้วยเอ้ย จากนี้ไปนายคือชิคเก้นนะ <laughs> นายคือเจ้าชิคเก้นใช่ชิคเก้นแกต้องไปกับฉันนี่ไปด้วยกันไปด้วยไกลนะฮะอืมเฮ้ยเราเจอมนุษย์เฮ้ยเจออีกาแล้วโอ๊ยโอ้ชิบหายแล้วชิบะเจ้าสุนัขพวกนี้มันคิดว่ามันเป็นเจ้าของถนนน่ะนายรู้หรือเปล่าอะเออก็จริงนะแต่ไม่ต้องกลัวครับว่ามันผูกเชือกอยู่ใช่ไอ้เจ้าหมา แกคิดว่าแกเป็นเจ้าของถิ่นนี่เหรอฮะ ฮะเอ้า <laughs> ไอ้ตบไอ้มาสู้กันหน่อยเว้ยมา สู้ไม่ได้เหรอ โอ้โถเอ้ยไปก็ได้มาชิคเก้นไปด้วยกันดีกว่าไปอืมไป อย่าไปสนใจพวกนี้เลยไอ้มนุษย์ ทำไมล่ะครับมองหน้ามีอะไร เอา <laughs> โดนน้ำอีกอะไอ้เวรเด้อาชึบอืมเก็บได้แน่นอน เหมียว มีหรือเปล่าตรงนั้นเหมือนจะไม่มีนะไอ้ยมีอยู่มีอยู่คืออะไรไม่รู้ นั่นคือ ลูกของเล่นเหรอ เฮ้ยมีอะไรออกมาด้วยว้าว ไหนโอ้โหอยู่นี่ครับสามารถใส่ได้ <laughs> น้องแมวมะเขือเทศอะไรวะเนี่ยน่ารักเกินไปหรือเปล่าใส่เลยละกัน <laughs> มาแล้วเว้ยแม่มะเขือเทศเว้ยเย้นี่คืออะไรฮะตบตู้ได้ป่ะฮะตบไม่ได้อะดูอะไรวะดูนี่มีกล่องเฮ้ยเฮ้ยมีกล่องมีกล่องแมวชอบกล่องแมวชอบกล่อง <laughs> โอเคเยี่ยมเลยอยู่ในนี้ทั้งวันแหละไม่ต้องออกแล้วชิบหายไม่ได้ออกมาก่อนชีวิตเป็นแมวนี่มันลำบากจริงๆเลยฮะมันไม่ง่ายได้อย่างที่คิดเลยนะอืมเฮ้ยตรงนี้มีของอ่ะเอ้ยน่าสนใจขอขึ้นไปหน่อย <laughs> แรงหมดซะแล้วกูฮะมาขึ้นไปยังไงนะไหนอะไหนทางเข้าไม่เห็นมีทางเข้าให้ฉันเลยเอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอทางเข้าแล้วโว้ย <laughs> มุดเข้าไปตูนกระดิกกระดิกกระดิก เก็บก่อนไหนวะอืมนี่มีทางขึ้นขึ้นไปเลยลูกอีกนิดเดียวขึ้นให้มันถึงดิวะอ่ะความเป็นแม่ของแกอยู่ไหนเออนี่แหละความเป็นแม่ของฉันยังไงล่ะอืมลงมาเก็บสวยได้ห้าอัน <laughs> ชนชนเออตรงนี้มีของนะมีของเปิดดูได้อะไร pick up อือฮึน่าจะเป็นของเล่นชิ้นใหม่อ่านั่นก็คืออู้ rabbit เอาว่าน่ารักขึ้นใส่เลยดีกว่า rabbit <laughs> น่ารักขึ้น <laughs> เก็บเหรียญเก็บเหรียญนะเก็บเหรียญอ่าโอ้ยตรงนู้นมีเหรียญอยู่ตรงแอร์แล้วกูจะขึ้นไปยังไงวะน่าฮะใครมันจะขึ้นได้อะไรวะเนี่ยโอ้โหอ่ะ <laughs> ชนมันจะขึ้นยังไงอ่ะเอ่อไม่มีทางขึ้นนะลุงตบข้า <laughs> มีอะไรอ้าวเดี๋ยวลุงขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตเออเกี่ยวขาเกี่ยวขา <laughs> ขอเกี่ยวขาหน่อยเหมียว <laughs> เดี๋ยวล้มเลยเหรอเฮ้ยขโมยโทรศัพท์ขอไปแล้วไอ้โทรศัพท์โอ้โหไม่ทันไม่ทันมานี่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 หยุดเดี๋ยวนี้โทรศัพท์โทรศัพท์ลูกนะ <laughs> โทรศัพท์ลูกนะ <laughs> โอ้ยมีแมวอยู่บนโอ้เขาบอกว่าให้เราไปจับนกนะให้ตายเถอะแล้วนกมันอยู่แถวไหนอะนะนกมันอยู่ไหนบ้างวะเนี่ยเราย่องได้โอเคในระหว่างนี้เราต้องหานกนะแต่พันว่าน่าจะไม่มีแถวนี้หรอกเฮ้ยที่บ้านมีแมวหรือยังจ้าฮะที่บ้านมีแมวหรือยังสนใจรับแมวไปเลี้ยงไหมจ้าอืมสนใจรับแมวไปเลี้ยงไหม <laughs> ฮะที่บ้านมีแมวหรือยังจ้า <laughs> ขอโทษเจขออนุญาตเอาโทรศัพท์ไปก่อนนะไปแล้ว นี่แน่ อ้าวอ้าวเจ้าเจ้าไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหจามกันหมดแถวนี้มันอะไรเนี่ยเป็นโควิดกันหรือเปล่าย่องนะย่องนะย่องนะมาจังหวะนี้แหละไอ้ แม่งเอ้ยตัวหน้าตัวหน้าตัวหน้าขอใกล้วันนี้ขอใกล้วันนี้ใกล้วันนี้แล้ว เฮ้ยมีนกมามีนกมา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 อีกรอบหนึ่ง ยัง จับนกได้แล้วเว้ย เหมียวเหมียว เหมียว ตัวนี้ตัวนี้เอาอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งเย้ เย้โดนป่าวะไม่โดนโอ้โหแม่งหลบได้เดี๋ยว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 ลงมาแล้วจังหวะนี้แหละ เลยเลยเลย เอาแล้วคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างฮะ สนุกกันหรือเปล่าครับถ้าสนุกถูกใจยังไงฝากกด subscribe และแชร์กันให้ด้วยนะฮะสำหรับความเป็นแมวในวันนี้นะผมขออนุญาตนะพักไว้ก่อนละกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับบ๊ายบายจ้า เหมียวเหมียว เหมียว เหมียว
まるでおとぎ話のような夜と空、この場所にも確かに今存在。